สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ หั่นหมูให้พอดีคำครับ ใส่ลงไปเลยหรือใครจะใส่น้ำลงไปก่อนก็ได้นะครับ กันมันติดกระทะแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใส่นะครับ ใส่หมูลงไปแล้วก็คั่วให้น้ำมันมันออกเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน แล้วคอยตักน้ำมันออกเรื่อยๆครับ ถ้าถ้าไม่ตักออกเนี่ยมันจะมันเป็นทอดกลายเป็นทอดเลยนะครับ น้ำมันนี่จะแตกเลย วันนี้ผมจะทำให้มันแห้งนะครับ รีดน้ำมันออกให้มันคั่วให้น้ำมันมันออกให้เยอะที่สุดครับ ให้มันเหลืองเลยฮะ ให้น้ำมันมันเหลือน้อยที่สุด พอดีแม่บ้าน request มาอยากกิน แต่กลัวอ้วนนะ ผมเลยต้องจัดแบบแห้งหน่อยครับ แต่มันจะนานหน่อยใช้เวลาแต่มันอร่อยนะครับ เราต้องเสียเวลานิดนึง ทำง่ายครับเมนูนี้ครับ เริ่มเริ่มเหลืองแล้วครับ แต่ผมว่าจะเอาอีกหน่อยนึงฮะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ ให้เริ่มเหลืองนี่ใกล้ได้แล้ว ผมขอจะขออีกนิดนึง นี่ครับ ได้แล้วครับ ผมพอใจแล้วนะครับ อ่า ทีนี้มาปรุงกันครับ มาผัดนี่ใส่รากผักชีครับ โขลกรากผักชีพริกกระเทียมเตรียมไว้ครับ อ่า พริกกระเทียมครับ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสง่ายๆครับ ใส่เกลือ ผงนัว แล้วก็ผงปรุงรสครับ อ่า รสชาตินี้ตามใจชอบเลย แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมครับ ครับ เป็นอันเสร็จครับผม ง่ายๆนะครับ แต่อร่อย ลองทำกันดูครับผม สวัสดีครับ